ชื่อเตือนใจค่ะ กิติศักดิ์บุญสุขนะคะ อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ ใช่ เพราะว่าเหมือนกับเปลือกตาพี่มันหนาด้วยมั้งคะข้างบนอ่ะ มันหนาแล้วเหมือนกับว่าคือมันคือแบบมันไม่เท่ากันนะคะตาไม่เท่ากันนึกออกไหมคือตรงเนี้ยมันเหมือนเนื้อตามันเยอะ ตรงนี้มันจะน้อย ทีเนี้ยวิธีการแก้เราก็ต้องมาให้หมอเขาดูว่าเออแก้ยังไงถึงจะออกมาแล้วดูดี ลองลองถามหมอเขาดูว่าเป็นอย่างเงี้ยคือชั้นตามันก็ตกแล้วตรงนี้มันมันเนื้อตามันเยอะขึ้น มันก็ดูมันยิ่งตามันก็จะเล็กลงถูกไหมคะเออมันก็จะไม่สวยไง คิดว่าหาหลายที่เหมือนกัน คือได้หาว่าเออตรงไหนดีทำตรงไหนหมอตรงไหนดี ก็คิดอยู่ หลายเดือนเหมือนกัน ก็เลยเออแต่เราก็ถามแฟนตรงนี้ดีไหมดีไหมเขาก็บอกว่าอ่ะนั้นไป Bangmod ดีกว่า เพราะว่า Bangmod เออเป็นโรงพยาบาลด้วย อย่างหนึ่งคือเราดูสถานที่แล้วก็โอเค แต่แล้วเราก็ศึกษาเออดูจากการที่เขามีรีวิวด้วย อ่าดูจากหลายๆอย่างที่เขาทำมาแล้ว ก็เลยเออตัดสินใจว่าเออนั้นมาทำที่นี่ ชัดขึ้นค่ะ แล้วก็ตาก็โตขึ้น แล้วก็มีชั้นตามากขึ้น แล้วก็แต่งหน้าก็คือโอเค พี่ก็พอใจตรงนี้ด้วย เพราะไม่งั้นถ้าตาไม่มีชั้นตาเนี่ยนึกออกไหมว่ามันการแต่งหน้ามันจะแต่งยาก แล้วช่วงนี้คือถ้าเราทำตาเราก็จะได้เปรียบตรงว่าเพราะเราใส่แมสตลอด แล้วเราก็คือคนก็จะมองตาเราเออ นี่คือมีการเปลี่ยนแปลงอะโอเค แล้วคนก็ทักว่า เอ้ย ไปทำตามาเหรอ ไปทำตามาเหรออะไรอย่างเงี้ย อ่าคุณหมอก็โอเคดีค่ะ เพราะว่าเขาก็จะแนะนำว่าทำอย่างนี้นะงี้นะ แล้วตาคุณก็จะอย่างนี้ โอเคไหม อ่าเราก็บอกโอเคตามนี้ คือเราไม่ได้แบบว่าให้เอาแบบเยอะมาก ให้เราแบบมีชั้นตาเพื่อจะได้ตาโตขึ้น มั่นใจยิ่งกว่าที่โรงพยาบาล Bangmod ค่ะ